ผู้กลับชาติมาเกิดรู้ดีว่าภรรยาจะถูกทำลายเกียรติในอีก3วินาที โดยถูกอันธพาลในหมู่บ้านทำลายความบริสุทธิ์ แต่เขากลับไม่ลังเลที่จะหนีไป เมื่อเห็นเช่นนั้นอันธพาลในหมู่บ้านก็หัวเราะเยาะเขาว่าเป็นคนไร้ค่า เขายังยอมส่งภรรยาให้คนอื่นอย่างง่ายดาย แต่หลังจากที่หนุ่มคนนี้ออกไป เขาก็กลับมาที่บ้านอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ยื่นมือไปที่ประตูบ้านเก่าที่ชำรุด เพราะเขารู้ว่าประตูนี้เชื่อมโยงกับอนาคต เพียงแค่สัมผัสก็สามารถข้ามกลับไปยังยุคปัจจุบันได้ ที่แท้ในชาติก่อนเขาคือคนเห็นแก่ตัว ในช่วงเวลาที่อาหารขาดแคลน เขาเพื่อไม่ให้ตัวเองอดตาย ให้แม่ไปขโมยข้าว ยังใช้ภรรยาของเขาแลกข้าวสาร3จิน สุดท้ายแม่ถูกตีจนตายเพราะขโมยข้าว ภรรยาทนความอับอายไม่ไหว จึงกินยาฆ่าตัวตาย พ่อแก่ของเขาก็ถูกอดตายอยู่ที่บ้าน ในครอบครัวมีเพียงเขาที่รอดชีวิตมาได้ ในอีก50 ปีถัดมา หนุ่มคนนี้แม้จะประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในความรู้สึกผิด วันนั้นซึ่งเขามีซูเปอร์มาร์เก็ตแฟรนไชส์แห่งที่100เปิดให้บริการ แต่หนุ่มคนนี้กลับบังเอิญพบว่าประตูมีแสงสว่าง ด้วยความอยากรู้เขาจึงยื่นมือไปดู ใครจะรู้ว่าเขาจะผ่านประตูแสงไปยัง50 ปีก่อน ในขณะนั้นเสียงของพ่อก็ดังมาจากในบ้าน เมื่อเห็นดังนั้นหนุ่มจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เขาจึงพบว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เขาจึงได้ตั้งใจสาบานในใจ ว่าครั้งนี้จะต้องกลับเนื้อกลับตัว เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในขณะนี้หนุ่มกลับเห็นปฏิทินที่ติดอยู่บนผนัง ในทันทีเขาก็นึกขึ้นได้ ว่าชีวิตก่อนหน้านี้แม่ของเขาถูกจับในวันนี้เพราะขโมยข้าว เมื่อเห็นดังนั้นหนุ่มจึงตกใจและรีบออกไปหามารดา ในอีกด้านแม่ของหนุ่มถูกผูกติดกับต้นไม้และถูกทำร้าย ในขณะนั้นหนุ่มก็พังประตูเข้าไปอย่างกระทันหัน อันธพาลหวังเอ๋อซีปล่อยแม่ของฉันเถอะ โอ้นี่ไม่ใช่คุณชายตระกูลว่านหรอกเหรอ เมื่อ2 วันที่แล้วขายภรรยาของตัวเองเพื่อแลกข้าวเหนียวกิน วันนี้มาขายใครกันนะฮ่าฮ่า เมื่อเห็นเช่นนั้น หนุ่มก็บอกว่าแม่ของเขาไม่ว่าจะขโมยข้าวมากแค่ไหน เขาจะมาชดใช้เอง ใครจะรู้ว่าหมู่บ้านหัวหน้าได้ยินแล้วกลับหัวเราะ ยังบอกว่าแม่ของเขาขโมยข้าวของครอบครัวเขาถึง100 จิน 100 จิน ฉันแค่ถามยืมไป ข้าวสาลี1กำมือ เมื่อเห็นฉากนี้ หนุ่มก็เรียกให้หมู่บ้านหัวหน้าหยุด ยังบอกว่า100 จินก็100 จิน ให้เวลาตัวเอง3 ชั่วโมง เขาจะต้องนำข้าวมาให้ได้ แต่หมู่บ้านหัวหน้ากลับไม่เชื่อเลย ถ้าเขามี100 จิน จะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะขายภรรยาเพื่อแลกกับข้าว พูดจบก็จะลงมือทำร้ายแม่ของหนุ่ม ไม่คิดว่าขณะนั้นภรรยาของหนุ่มกลับเดินออกมา ยังบอกว่าเธอถูกขายมาที่นี่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ไม่เคยให้หมู่บ้านหัวหน้าทำอะไรเลย ขอแค่เขาปล่อยหนุ่มและแม่ เธอก็จะยอมให้เขา เมื่อคำนี้หลุดออกมา หมู่บ้านหัวหน้าทันทีที่สนใจ ตอบรับคำขอของเขาทันที แต่ในขณะที่ทั้งสองเตรียมจะเข้าไปในบ้าน หนุ่มคนหนึ่งกลับเรียกเขาไว้ และบอกว่าเขายินดีจะเพิ่มหมูอีก100 จีน เพื่อแลกกับการนำภรรยากลับมา ว่านกัวเฉียงฉันทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณ ฉันไม่สนแม้แต่หน้าตาของตัวเอง คุณต้องการให้ฉันทำอะไรแน่ ลูกชายเรามีข้าวและเนื้อจากที่ไหนกัน ในขณะนั้นหนุ่มก็เข้าใจ ไม่ว่าจะพูดอะไรพวกเขาก็ไม่เชื่อ จึงตัดสินใจว่าจะเอาข้าวกลับมาก่อน และหัวหน้าในหมู่บ้านก็เริ่มสนใจหมู100 จีนนี้ ตัดสินใจให้หนุ่มมีเวลา3 ชั่วโมงในการจัดหาสิ่งของ เมื่อเห็นเช่นนั้นหนุ่มก็วิ่งกลับบ้านอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นเขาก็หาประตูที่ส่งเขากลับมา แน่นอนว่ามีแสงสว่างวาบขึ้น หนุ่มถูกส่งกลับไปยังยุคปัจจุบันอีกครั้ง เมื่อเห็นฉากนี้ หนุ่มดีใจอย่างสุดๆ เขารีบโทรศัพท์ทันที ให้ฝ่ายจัดซื้อส่งรถบรรทุกสิ่งของมา และที่บ้านของหัวหน้าในอีกมิติหนึ่ง พ่อแก่ของหนุ่มยืนพิงไม้เท้า เดินเข้าไปในลานอย่างยากลำบาก จากนั้นก็ทรุดตัวลงต่อหน้าหมู่บ้าน ยังบอกว่าลูกชายของเขาหนีไปแล้ว 80% ถ้าหมู่บ้านไม่หายโกรธ ก็จะเอาชีวิตของเขาไป ให้เขาอย่าทำให้ลูกสะใภ้ของเขาลำบาก แต่หมู่บ้านกลับเตะแม่ของหนุ่มจนล้มลง ยังบอกว่า3 ชั่วโมงได้ผ่านไปแล้ว หนุ่มยังไม่กลับมา แน่นอนว่าเขาหนีไปแล้ว พูดจบก็จะทำให้ภรรยาของหนุ่มรู้สึกดี ใครจะรู้ว่าในวินาทีถัดมา รถบรรทุกขนาดใหญ่กลับชนกำแพงแตก พุ่งเข้ามา จากนั้นหนุ่มก็กระโดดลงจากรถบรรทุกและเปิดประตูรถ เห็นของเต็มรถ หมู่บ้านถึงกับอึ้ง ทันทีที่คิดจะย้ายของทั้งหมด แต่ไม่รู้ว่าหนุ่มที่นำของจากยุคสมัยใหม่กลับมานั้นไม่ได้มีแค่ของ เอาของทั้งหมดมาให้ฉัน เห็นหนุ่มหยิบไม้ดำออกมา หมู่บ้านไม่รู้ถึงพลังของสิ่งนี้ ยังคิดว่าเป็นแค่เหล็กธรรมดา ไม่รู้เลย เขาจะได้เห็นพลังของเทคโนโลยีขั้นสูงในไม่ช้า ใจ ถ้ากลับไปไม่ได้ ครั้งนี้ วิ่งไปเถอะ อย่างน้อย สามารถทิ้งร่องรอยไว้ นี่ ฉันกลับมาแล้วจริงๆ กลับมาแล้วจริงๆ ชดใช้ชีวิต ขอโทษ และยังกลับไปที่วันก่อนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิด หรือว่านี่คือสิ่งที่สวรรค์ให้ฉัน โอกาสในการชดเชยความเสียใจหรือ ใช่ฉัน ตอนนี้จัดการให้ฉัน รถบรรทุก1 คัน หมูวัวแกะข้าวแป้งน้ำมัน สินค้าทั้งหมด บรรจุทั้งหมด ส่งมาที่นี่ให้ฉัน ใช่ พ่อ แม่ ซิ่วเหมย พวกคุณต้องอดทนไว้ โอ้ คุณบอกว่าคุณกับใคร ใช้ชีวิตดีๆแบบนี้นะ ดื่มเหล้ากันแล้ว ผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วพี่ ผู้หญิงคนนี้เป็นของเราแล้ว ฮ่าฮ่า กัวเฉียงไปแล้ว ก็อย่ากลับมาอีก แม่ เราช่างโชคร้าย ต้องมาเจอกับกัวเฉียง คนนี้ กัวเฉียงกลับมาแล้วเหรอ ลูกชายของฉันที่โง่ พ่อ คนที่ดูแลบ้าน ฉันนึกว่าคือกัวเฉียง ไม่คิดเลย เป็นนายว่านเทียซานี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ นี่ไม่ใช่ลุงว่านเหรอ จะทำยังไง กัวเฉียง วิ่งหนีไปอีกแล้วเหรอ ให้คุณว่านเทียซาน มารับเคราะห์แทนเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าของบ้าน คุณมาทำไม แม่ของเด็ก ครอบครัวว่านเก่า ขอโทษคุณนะ ก็ขอโทษซิ่วเหมยด้วย กัวเฉียงพอเข้าบ้าน ก็เงียบไปเลย ตอนนี้ควรจะจัดของให้เรียบร้อย ออกนอกหมู่บ้านแล้ว เออสิ กัวเฉียงออกไปแล้ว ไอ้หนุ่มนั่น ถึงจะยุ่งเหยิง แต่ฉันเป็นพ่อของเขานะ ไอ้หนุ่มนั่นก่อกรรมทำชั่ว ฉันมาชดใช้ ฉันขอเธอ ปล่อยชุนจวี และซิ่วเหมย ชีวิตของฉันก็ให้เธอแล้ว พ่อ ฉันกับแม่ เราจะไปไหนได้อีก เราคือครอบครัวเดียวกัน ถ้าจะตายก็ขอตายด้วยกันเซี่ยวเหมยเซี่ยวเหมย เธอบอกว่าฉันต้องการเธอ กระดูกแก่ๆนี้ จะทำอะไร ฉันยังรู้สึกไม่สบายฟัน ไปให้พ้น สิ่งที่ฉันต้องการ คือสิ่งนี้ ว่านซ่ง เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดี พ่อ แม่ เซี่ยวเหมย ฉันมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง ผ่านไป3 ชั่วโมงแล้ว ไอ้หนุ่มกัวเฉียงนั่น แน่นอนว่าจะไม่มาที่นี่แล้ว ถ้าคุณเข้าใจอะไรสักหน่อยตอนนี้นะ ก็ทำให้ดีๆ ดูแลให้ฉันสบาย งั้นฉันก็จะให้รางวัลเธอ พ่อแม่สามีมีอาหารและเครื่องดื่มนะ ดี ฉันไปกับเธอ ไม่ได้ เออสิ ฉันไม่ไปแล้ว ฉันกับพ่อของเธอจะอยู่ที่นี่ ให้เธอจัดการ เธอปล่อยลูกสะใภ้ของฉันเถอะ เออสิ ไปให้พ้นจากฉัน แม่ แม่ของเด็ก โชคร้ายจริงๆ แม่ของเด็ก ดูสิว่ามันเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว ลากออกไปฝังซะ หวังเออสิ เธอนี่มันคนเลว เธอไม่ใช่บอกว่าขอแค่ฉันอยู่กับเธอเหรอ เธอจะปล่อยพ่อแม่ของฉันใช่ไหม ฮ่าฮ่า คนเลว คนเลวพูดชมฉัน เธอไม่เคยได้ยินเหรอ คนดีไม่อยู่ยืนยาว คนเลวยืนยง ฉันนามสกุลหวัง เธอจะไม่ได้ดี หวังเออสิ ฉันคือสาม จะไม่มีทางให้เธอได้ดี เอามาเถอะ อยากได้ใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ช้าไปแล้ว ฉันบอกเธอ เธอขายมาได้3 วันแล้ว ยังแซงทำเป็นสูงส่งอยู่เลย ใช่ไหม วันนี้ไม่ว่าเธอจะเห็นด้วยหรือไม่ ฉันจะจัดการเธอ จับเธอไว้ ฮ่า ฮ่า ไม่เอา ลีชุนจวี ดูให้ดีนะ ปล่อยฉัน กัวเฉียง ฉันเกลียดคุณ พ่อ กัวเฉียง หวังเอ้อสิ คุณกล้าทำร้ายเธอเหรออะจะทำยังไง ข้าว100 กิโล เนื้อ100 กิโล ถึงแม้ว่าฉัน ลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ในเมือง จะหามาไม่ได้แม้แต่3 ชั่วโมง คุณมีสิทธิ์อะไร ฉันนำมาที่นี่ มา โรงงานซุป ซุป พ่อ แม่ เซี่ยวเหมย ขอโทษ ฉันมาช้า ไป ฉันจะพาพวกคุณไปโรงพยาบาล กัวเฉียง คุณบอกพ่อ ของพวกนี้ทั้งหมด มาจากไหน กัวเฉียง คุณอย่าทำอีก ทำผิดอะไร บ้านเรา ชดใช้ไม่ไหว พ่อ พวกคุณสบายใจได้ ของในนี้ และรถคันนี้ เป็นของบ้านเราเอง จะไม่มีใคร มาหาเรื่องเรา พวกคุณทำอะไร พอแล้ว นายเก่งจริงๆ ของพวกนั้นเรารับไว้แล้ว พาพ่อแม่ของคุณมา และภรรยา รีบไปเถอะ วางของทั้งหมดลง เฮ้ คุณประสบความสำเร็จแล้วนะ มา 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 ตีมาทางนี้ไป พ่อแม่ฉันจะดูแลให้ดี นี่ ซิ่วเหมย ของพวกนี้ฉันไม่ใช่ ซิ่วเหมยพูดถูก ใช้โอกาสนี้ ยังไม่สูญเสียมากนัก รีบคืนให้เขาเถอะ ไม่ควรจะถูกตัดสินหนักเกินไป กัวเฉียง เธอเชื่อพ่อนะ และคำพูดของซิ่วเหมยด้วย เธอเข้ามอบตัวแล้ว อย่างน้อย แม่ยังมีความหวัง ถ้าเธอถูกคนอื่นจับได้ นั่นจะทำให้เกิดปัญหา เป็นฉันที่ทำเรื่องไร้สาระมากเกินไป ทำให้พวกเขาเจ็บปวด ตอนนี้ ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาจะไม่เชื่อ เปลี่ยนวิธี ให้พวกเขากินก่อนเถอะ ค่อยหาวิธีอธิบายทีหลัง ขนาดนี้แล้ว ฉันไม่ไปหรอก ยังไงของก็ เอาออกมาแล้ว คืนไปก็ไม่มีใครเอา ฉันจะกินก่อนแล้วค่อยว่ากัน เฮ้ โอ้ย อ้า กินเถอะ แย่ที่สุดก็พรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงหนี้ เราเป็นครอบครัว ยังจะตายอย่างอิ่มมีพี่มันได้ พ่อ กิน โอ้ย ไม่กิน กิน กินเร็วๆ กิน สินค้าทั้งคันนี้ ฉันจะทำให้มันสมเหตุสมผลได้ยังไง พ่อ แม่ ซิ่วเหมย ไปแล้ว ก็อย่ากลับมาอีกเลย ฉันกับแม่ของเธอคนแก่ๆ ไม่เป็นไร ซิ่วเหมย แม่แค่ต้องการให้ที่บ้าน มีอนาคต ทำให้เธอต้องลำบาก กัวเฉียงคนนี้ เธอก็ไปเถอะ ห่างจากเขาให้ไกล ใช้ชีวิตให้ดี อ้า แม่ ฉันจำได้หมดแล้ว ไปเถอะ เซี่ยวเหมย พ่อแม่ พูดอะไรกับเธอไปบ้าง เซี่ยวเหมย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ กัวเฉียงนายมันเป็นคนเลว เธอบอกว่าเธอหนีไปแล้ว เธอยังกลับมาอีก มาช่วยเราทำไม เธอบอกว่าเธอกลับมาทำไมอ่ะของที่เธอขโมยมานั่นพ่อบอกว่าเธอถึงไปมอบตัวก็ยังต้องโดนประหารเธอยังไม่ดีเสียให้เราอยู่ในมือของหวังเอ้อสี่ซิ่วเหมยฟังฉันพูดของพวกนั้นจริงๆอย่ามาหลอกฉันอีกเลยเธอมีความสามารถอะไรเรายังไม่เข้าใจเหรอ พวกนี้พ่อให้เรามา เขาให้เราเก็บของในคืนเดียวเก็บของแล้วรีบหนี วิ่งไปที่ไม่มีใครสามารถรู้จักเราไปให้เราใช้ชีวิตอย่างดีเขาบอกว่าที่นี่มีพวกเขาช่วยเรารับมือ อ่ะ เธอดูนี่คือกระโปรงที่ฉันนำมาให้เธอเธอลองสัมผัสดูผ้าผืนนี้แม้แต่ในเมืองก็ไม่มีฉันจะไปขโมยที่ไหนได้เสื้อผ้าของบ้านเราล้วนแต่เธอทำผ้าผืนนี้แม้แต่เครื่องทอผ้าก็ทอออกมาไม่ได้แล้วมันมาจากไหน ฉันยังบอกไม่ได้ในตอนนี้แต่ฉันสาบานจะไม่มีใครมาหาเรื่องเรา ซิ่วเหมยเธอเชื่อฉันนะได้ไหม งั้นก็ได้งั้นเราไปอธิบายให้พ่อแม่ฟังกันเถอะอธิบายให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้พวกเขากังวลส่งตัวขโมยกัวเฉียงออกมาส่งออกมา ไปเถอะรีบไปเถอะไปสิฉันไม่ได้ขโมยหรือปล้นนะทำไมต้องไปล่ะพวกเขามาจับนายแล้วนายยังบอกว่าไม่ได้ขโมยหรือปล้นอีกเหรอรีบไปเถอะไปเดี๋ยวนี้เลย ซิ่วเหมย ซิ่วเหมย เปิดประตูสิกัวเฉียงฉันไม่เสียใจที่แต่งงานกับนายเข้าสู่ตระกูลว่านสิ่งเดียวที่ฉันเสียใจคือการที่ฉันเชื่อใจนายซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเชื่อใจนายอีกหลายครั้ง เปิดประตูสินายไปเถอะยิ่งไปไกลยิ่งดีฉันกับพ่อแม่จะชดใช้ชีวิตแทนให้นายซิ่วเหมย ซิ่วเหมย ซิ่วเหมยไม่ใช่ให้เธอไปเหรอนายวิ่งกลับมาทำไมพ่อแม่พวกคุณรีบไปเถอะที่นี่ฉันจะลากพวกเขาไว้เองอยากไปเหรอไม่มีใครไปได้เลย หวังเอ้อสินายจะทำอะไร แน่นอนว่าจะจับขโมยชาวบ้านกัวเฉียงขโมยของสินค้าสำคัญฉันได้บอกเรื่องนี้ให้ลูกพี่ลูกน้องที่เมืองรู้แล้วเขาจะมาทันทีแต่ถ้าตอนนี้มีการตรวจสอบจากข้างบนหมู่บ้านของเราไม่มีใครหนีรอด ดังนั้นตอนนี้ต้องจับกัวเฉียงให้ได้ทุกคนปลอดภัยจับให้ได้จับให้ได้ เธอบอกว่ากัวเฉียงขโมยของหลักฐานหลักฐานฉันต้องการหลักฐานอะไรอีกใครไม่รู้กัวเฉียงเป็นแค่ผู้ชายที่เกียจคร้านเขาถึงขั้นขายพ่อแม่และภรรยาเพื่อแลกกับอาหารมีอะไรที่เขาทำไม่ได้แต่สิ่งนั้นคือสินค้าทั้งคันรถเขาเป็นผู้ชายคนเดียวจะทำได้อย่างไรจะหามาได้อย่างไรใช่แล้วกัวเฉียงมีคุณธรรมอะไรทุกคนรู้ในใจใช่เลยเขาขโมยไก่และหมาเป็นประจำทุกคนเป็นญาติอดทนกันไปก็พอเขาทำผิดในตอนนี้เรื่องใหญ่ขนาดนี้รีบส่งตัวเขาออกมาส่งออกมาส่งออกมา อย่าพูดพร่ำเลย ถ้ายืดเยื้ออีกหน่อย หลานคนนั้นหนีไปแล้ว ให้ฉันขึ้นไป ฉันจะดูว่าใครกล้าลงมือ พวกคุณ บอกว่ารถคันนี้ฉันขโมยมา หลักฐานล่ะ แค่คำพูดของเขา เฮ้ นี่ยังไม่ชัดเจนพอเหรอ คุณคนที่ไม่ทำงาน คนไร้ค่า คุณจะไปหานี่ที่ไหน รถบรรทุกขนาดใหญ่แบบนี้ไปหาคุณ ทำไม คนไร้ค่าจะขับรถบรรทุกได้เหรอ คุณทำได้ไหมใช่แล้ว การขับรถบรรทุกนี้ เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะนะ ใช่เลย อาจจะนะ รถคันนี้คือ ของเขาเองนะ คงทุกคนมาที่นี่ เพราะหวังเอ้อสิบอกกับพวกคุณ ว่ารถคันนี้ฉันขโมยมา กลัวว่าจะถูกเกี่ยวข้อง เลยมาหาฉันที่นี่ วันนี้ฉันบอกอย่างชัดเจน บอกพวกคุณ รถคันนี้เป็นของฉัน ข้าวของเครื่องใช้บนรถคันนี้ ก็เป็นของฉันทั้งหมด และฉันสามารถแจกให้ทุกคนได้ฟรี โอ้ นี่ดีจัง นี่ดี ว่านกัวเฉียง คุณแค่ต้องการ เมื่อมีการตรวจสอบจากข้างบน จะไม่พบว่ามีชื่อคุณ ดังนั้นตอนนี้ถึงได้แจกให้ชาวบ้านใช่ไหม 5 ชาวบ้าน ฉันถามพวกคุณคำหนึ่ง หวังเอ้อสีเรียกพวกคุณมาที่นี่ มีใครบอกพวกคุณไหม ในรถคันนี้ มีของบริโภคมากมายขนาดนี้ นั่นไม่ใช่ หวังเอ้อสีบอกว่าคุณ ขโมยรถและอาหาร ให้เรามาหาคุณ อุ๊ย เขาทำไมไม่บอกเราเลย ใช่แล้ว นี่มันง่ายมาก เพราะว่าเขาหวังเอ้อสีต้องการกินคนเดียว ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ได้ จริงๆไม่ใช่ฉัน คุณ ตอนนี้ ถ้าอยากแจ้งตำรวจก็ไปเถอะ หรือ ฉันจะแจกของบริโภคให้ทุกคน ให้คนในบ้าน ได้กินข้าวอิ่ม อุ๊ยนี่ดีจัง ถ้าข้างบนตรวจสอบลงมา ฉันกลัวเฉียง รับผิดชอบคนเดียว คุณแน่ใจหรือว่าคุณรับผิดชอบคนเดียว ฉันกลัวเฉียง น้ำลายหนึ่งคำตอกหนึ่งตะปู อุ๊ยดีจัง เขาพูดเรื่องไร้สาระ พวกคุณก็เชื่อเหรอ ถึงตอนนั้นถ้าข้างบนตรวจสอบลงมา คนแรกที่หนี ก็คือฉันกัวเฉียง ฉัน อุ๊ย เสี่ยวเฉียง ป้าเจียวอายุมากแล้วไม่กลัวความตาย แต่หลานตัวน้อยที่บ้านกำลังจะหิวตาย ฉันแค่อยากถามคุณ ครอบครัวหนึ่งจะแบ่งได้เท่าไหร่ ใช่แล้วแบ่งได้เท่าไหร่ล่ะ เมื่อเรียกชื่อ ขึ้นมาเพื่อรับของ รับรองทุกคน1 เดือนไม่หิว อุ๊ยดีจัง ขยับไปหน่อย ออกจากหมู่บ้านการเหอของเรา กัวเฉียง คืนนี้คุณนอนหลับได้ไหม นี่คือหนี้ที่ฉันต้องชดใช้ ชีวิตนี้ ฉันมาชดเชยให้พวกคุณ เฉินเกินเซิง ข้าว100 กิโล หมู50 กิโล เจ้าจูจือ ข้าว100 กิโล หมู50 กิโล ป้า ข้าว100 กิโล น้ำมัน1 ถัง พี่ชาย ฉันหิว คุณหิวอะไรล่ะ คุณยังอยู่ก่อนออกเดินทาง ที่บ้านฉันมีน้ำซุปไหม ดูคุณสิ พอแล้ว ตอนนี้รีบไปที่บ้านเจ้าในหมู่บ้านข้างเคียง เข้าใจแล้ว ถึงตอนนั้นเนื้อของว่าน ฉันจะกินอย่างเต็มที่ ไป นี่มันอะไรบ้าง พ่อ นี่ทั้งหมดคือของในเมือง วัสดุที่ใช้สร้างบ้าน ปีเหล่านี้ เธอกับแม่เพราะฉัน ถูกคนในหมู่บ้านพูดถึง เรื่องนินทาไม่น้อย ตอนนี้บ้านเรานะ ไม่ต้องอดอยากแล้ว เราก็จะสร้างบ้านสองชั้นเล็กๆ ให้คนในหมู่บ้าน อิจฉาพวกคุณ บ้านสองชั้น เขาเปลี่ยนไปจริงๆ พี่สาว คนไหนล่ะ แม่ คังจือ พวกคุณ พ่อแม่ของคู่มั่น พวกคุณมาถึงแล้ว โอ้ดูสิ ในลานนี้เต็มไปด้วย ของเต็มไปหมด ไปกันเถอะ เข้าไปนั่งในบ้านเถอะ ไม่ได้นั่งแล้ว เรามาที่นี่ มีธุระมาหาซิ่วเหมย แม่ แม่มีธุระอะไรกับฉันเหรอ แน่นอนว่ามา พาเธอไป ไปกันเถอะ พวกคุณจะพาภรรยาของฉันไปไหน เธอมาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่บอกว่าเธอหนีไปแล้วเหรอ ชาติที่แล้วฉันรวยขึ้น ก็เคยไปหาพวกเขา แต่พวกเขาอาศัยความสัมพันธ์ของฉัน ทำตัวเป็นใหญ่เป็นโต สุดท้ายเพราะอาชญากรรม ถูกขังเข้าไป ชีวิตนี้เกือบทำให้ครอบครัวนี้ ลืมเรื่องแวมไพร์ไป ปีนั้นพี่สาวฉันแต่งงานกับครอบครัวหวัง ไม่ได้ขอสินสอดแม้แต่บาทเดียวใช่ไหม ถูกคุณ ทั้งตีทั้งด่า ฉันได้ยินว่าคุณยังต้องการ ขายเธอให้หวังเอ้อสี่ วันนี้ฉันจะไปกับคุณ น้องชายของซิ่วเหมย กัวเฉียงเมื่อก่อน จริงๆแล้วไม่ดีเลย แต่เขาตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้ว พวกคุณก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ หมาไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ยังไงวันนี้เราต้องพาเธอไป คังจือทำอะไรอยู่ ฉันไม่ไป กัวเฉียงตอนนี้ดีกับฉันมาก พวกคุณไม่ต้องกังวล ไม่ใช่ พี่สาว คุณบ้าไปแล้วหรือ คุณดูสนามนี้สิว่ามันพัง คุณจะกินที่นี่ได้ อาหารอิ่มไหม พี่สาว คุณสบายใจได้ แม่ได้ช่วยคุณพูดเรียบร้อยแล้ว ขอแค่คุณ ยินดีแต่งงานกับคุณลุงโจในหมู่บ้าน เขาไม่รังเกียจว่าคุณแต่งงานครั้งที่สอง ดังนั้น พวกคุณไม่ได้มาที่นี่เลย มาดูของฉันสิ ซิ่วเหมย พวกเขาแค่อยากจะมา ดูดเลือดของคุณ คุณสบายใจได้ ฉันจะไม่ให้พวกเขา พาเอาของคุณไป นี่มันมีส่วนที่คุณจะพูดไหม ไปให้พ้น ซิ่วเหมย คุณรู้จักลุงโจไหม ให้เท่าไหร่เหรอ เขาให้สินสอดกับบ้านเรานะ100 หยวน และข้าว10 กิโล เนื้อ3 กิโล คุณตามกัวเฉียงไป ผู้ชายคนนี้ กินไม่อิ่ม นอนไม่หลับ จะเอาอะไร แม่ คุณคือแม่ของฉันนะ คุณแค่เพื่อ ของแค่นี้ คุณจะต้องเอา ลูกสาวที่แต่งงานแล้ว ขายไป คุณจะพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันก็เพื่อคุณดีนะ ใช่ค่ะพี่100 หยวนเลยนะ ถ้าฉันมี100 หยวน และข้าวกับเนื้อ ฉันก็จะแต่งงานได้ คุณคงไม่สามารถมองดู ฉันอายุขนาดนี้ ยังไม่ได้แต่งงาน คุณไม่สนใจใช่ไหม พอแล้ว พวกคุณไปเถอะ ซิ่วเหมยจะไม่ไปกับพวกคุณ กัวเฉียง คุณกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ คุณรู้จักลุงจูหรือเปล่า เขาเป็นคนแบบไหน ฉันขอเตือนคุณนะ ให้ทำตัวให้เรียบร้อย ฉันยังจะให้รางวัลคุณได้ ข้าว1 กิโล ไม่อย่างนั้น ข้าว1 กิโลล่ะ ขายบ้านเก่าของคุณ ขายบ้านที่พังแล้ว ซื้อไม่ไหวหรอก นี่แหละถูกต้องแล้ว พี่สาว รีบเก็บของให้เรียบร้อย เรากลับกันเถอะ บ้าไปแล้ว ฉันคือแม่ของคุณนะ ชีวิตนี้ของฉัน เกิดมาเป็นคนของหลายครอบครัว ตายเป็นผีของหลายครอบครัว พี่สาวคุณบ้าไปแล้ว ผูกฉันตรงๆเลย แบกกลับไป คนนี้ ไร้ความเมตตา ตีคนแล้ว แม่ เราไปแจ้งตำรวจ จับพวกเขา จับสามคนไปประหารแล้ว โอ้ย รีบมาดูสิ ว่านกัวเฉียง มาขโมยลูกสาวฉันเหรอ เรามาเยี่ยม ยังโดนเขาตี เธอทำอะไรอยู่เหรอ เร็วๆ รีบไปแจ้งตำรวจ เฮ้พวกคุณดูเร็ว นี่ไม่ใช่ของเซี่ยวเหมยเหรอ คนในครอบครัวแม่เหรอ โอ้ยสองคนนี้ดูแล้ว ก็ไม่ใช่คนดีอะไร เฮ้ใช่เลย คนเลวก็เป็นคนเลว ฟังคนอื่นพูดสองสามคำ ก็วิ่งมาหาคน ปัญหาของกัวเฉียง ใครไม่รู้บ้าง ว่านเจียคือผู้มีพระคุณใหญ่ของเรา ใช่ ใช่ เธอ แจ้งอะไรตำรวจอะไร ดูแล้วทั้งสองคนก็ไม่ใช่คนดี ใช่ คนเลว ไป ตีตายเธอก็ไม่มากเกินไป เฮ้อ พวกคุณไปเถอะ หลังจากนี้อย่ามาหาฉันอีก รอหน่อย นี่ เรื่องนี้ยังไม่จบ